สวัสดีครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนด้วยนะครับเข้าสู่เกม pixel painter นั่นเองหรือเกมจิตรกร Pixel ที่น้องๆรู้จักกันนะครับผมวันนี้เนี่ยพี่อาร์มเนี่ยก็จะพาน้องๆทุกคนนะครับไปสร้างงานศิลปะกันนะครับไม่รู้จะเป็นศิลปะหรือศิลปะนะครับและเราก็ไม่มีทางรู้ว่าข้างในจะเป็นโจทย์อะไรและรูปที่พี่อาร์มวาดนั้นจะโหดฮาแค่ไหนนะครับแฮ่ถ้ายังไงนะครับน้องๆเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเชิญรับชมข้างในได้เลยนะครับเย้ เอาละครับโจทย์แรกของเราก็คือวาดรูปเรือนั่นเองนะครับโอเค รูปเรือเนี่ยพี่อาร์มบอกเลยพี่อาร์มถนัดมากเดี๋ยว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 ก่อนลบก่อนลบก่อนยังไม่ได้เขียนนะครับ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ โอเค พี่อาร์มเนี่ยจะบอกว่าพี่อาร์มนี่ถนัดวาดรูปเรือมากนะครับโอเคเราก็ต้องเริ่มจากการวาดตัวเรือก่อนนะครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเดี๋ยวดูเรือของพี่อาร์มนะมันจะเป็นเรือที่สุดยอดแน่นอนนะครับผมโอเคได้ตัวเรือเสร็จแล้วเราก็ทำห้องโดยสารครับเราก็ต้องมีห้องโดยสารใช่ไหมเรือถึงจะเป็นเรือที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ โอเคคราวนี้ห้องโดยสารก็เสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเราจะทำปล่องไฟกันต่อนะครับนี่แน่ปล่องไฟเดี๋ยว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 เขามี คำสั่งทำ วาดสี่เหลี่ยมอยู่ทำไมพี่อาร์มไม่ใช้ต้องใช้นิดนึงนะครับนี่แน่แล้วก็ทำสัก3ปล่องครับจะได้สวยงามมาเลยมาเลยโอเคสวยงามมากครับผมตอนนี้เราก็ได้ปล่องควันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เนี่ยพี่อาร์มจะเติมควันลงไปนี่แน่นี่คือควันนะ เรือของเรานี่เป็นเรือที่ทำมาก่อสร้างมลพิษมากเลยนะจะบอกให้นะ <laughs> มันไม่ดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยสร้างมลพิษนะครับ โอเคแต่เรือก็ต้อง มีปล่องควันใช่ไหมล่ะเราก็ใส่ ควันลงไปควันก็สีน้ำตาลแล้วกันเนาะโอเคครับผมใส่สีน้ำตาลลงไป แล้วก็ทำการลากเป็นรูปควันนี่มันเหมือนรูปควันไหมเนี่ยเอ้ยพี่อาร์มมันไม่เหมือนรูปควันเลยอ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็ได้เรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะวาดน้ำทะเลแล้วครับ เอาละพี่อาร์มจะทำเส้นขอบน้ำทะเลก่อนนะครับนี่คือทะเลโอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้มันเรือเดินสมุทรใช่เรือใบซะหน่อยโอเคเราใส่น้ำลงไปนะครับแล้วก็มีเกลียวคลื่นนิดๆนะครับเพื่อความสวยงามนะครับผมนี่แน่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 เฮ้ยดูเกลียวคลื่นนั้นสิ โอเค เอาละครับตอนนี้เนี่ยมีเกลียวคลื่นสัก3เกลียวนะครับแล้วเราจะมาลงสีตัวเรือกันแล้ว พี่อาร์มก็ต้องลากเส้นแบ่งตัวเรือก่อนนะครับในอันดับแรกแล้วเดี๋ยวทีนี้เนี่ยตรงท้องเรือเนี่ยพี่อาร์มใช้เป็นสีแดงนี่แน่ฮ่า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 เรือพี่อาร์มนี่สีแดงแล้วก็ด้านบนจะเป็นสีดำนะครับส่วนห้องโดยสารเนี่ยพี่อาร์มใช้เป็นสีขาวแบบนี้แหละนะครับสวยดีนะครับผม ถัดมาก็เป็นส่วนของปล่องไฟนะครับ ปล่องควันนั่นเอง เดี๋ยวพี่อาร์มจะแบ่งเส้นนิดนึงนะครับ นี่แน่ ดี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  นี่แน่ดีดีอีกทีเอาที่ตรงๆหน่อยพี่อาร์มตรงๆหน่อยโอเคโอเค สวยงามมากครับ แล้วก็ด้านบนพี่อาร์มใช้เป็นสีแดงไปเลยนะครับ แสดงให้เห็นถึงความอันตรายนะครับ ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดอันตรายนะปล่องไฟอันนี้นะ มันร้อนนะ อย่าไปอยู่ใกล้เป็นอันขาด แล้วก็เพื่อให้เรือลำอื่นเห็นได้ที่ในที่ห่างไกลนะครับ จะได้ปลอดภัยกับเรือลำอื่นด้วยนั่นเอง โอเค ส่วนตัวปล่องไฟเนี่ยพยายามใช้เป็นสีดำนะครับ ให้มันดูทะมึนทึนทึกซะหน่อย ส่วนท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแน่นอนอยู่แล้วครับ ท้องฟ้าก็คงจะเป็นสีอะไรไม่ได้นอกจากสีฟ้าเนาะไอ้เป็นไงล่ะ เรือของพี่อาร์มสุดยอดไหมล่ะ พี่อาร์มจะเติมดวงอาทิตย์ไปอีกหนึ่งดวงนี่แน่ ดวงอาทิตย์สดใสเหลือเกิน เอ้ยดูดวงอาทิตย์นั้นสิ ฉันว่ามันสวยงามมากเลยนะ ตอนนี้มีเพื่อนมาดูเรือของเราด้วยครับ น้องคนนี้เนี่ยเขามาดูผลงานพี่อาร์มนั่นเอง โอเค ทีนี้เนี่ยพี่อาร์มก็จะเติม หน้าต่างลงไปหน่อยนะครับ เพื่อให้ตัวเรือเนี่ยดูมีความสมจริงมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเรือเนี่ยก็ต้องมีหน้าต่างใช่ไหมเพื่อที่จะให้คนผู้โดยสารเนี่ยเขาดูวิว จากออกมาภายนอกใช่ไหมครับ โอเค นี่แหละเรือของพี่อาร์มเสร็จแล้วจ้า เป็นไงบ้างครับ เอาละครับถึงเวลาให้คะแนนแล้วนะครับโอ้โหมีคนวาดรูปสวยๆเยอะเลยนะครับน้องๆเก่งมากเลยนะครับวาดรูปสวยจังเลยพี่อาร์มให้คะแนนน้องเบียบีแล้วกันนะครับน้องเบียบีเนี่ยเขาวาดตัวการ์ตูนนั่งอยู่บนเรือนะครับโอ้โหน่ารักจริงๆเลยเฮ้ยดูตัวการ์ตูนนั้นสิน่ารักมากเลยโอเคทีนี้ก็มาถึงคราวที่จะให้คะแนนของ รูปของพี่อาร์มแล้วนะครับแต่พี่อาร์มจะให้รูปของน้องแบมไงทำไมอ่ะเนี่ยครับ1คะแนนนะครับไม่เห็นเรือไกลๆแล้วก็มีทิวทัศน์ด้วย เฮ้ย อุ้ยน้องๆให้คะแนนพี่ตั้ง6คะแนนอ่ะ อุ้ยให้เยอะจังเลย <laughs> ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็รูปนี้พี่ให้น้องอารยาแล้วกันเป็นเรือธงสีแดงนะครับแลสดใสดีนะครับ แต่เหมือนดูเหมือนว่าคะแนนจะน้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนว่าสวยมากนะครับ โอเคทีนี้ก็น่าจะเป็นตัดสินแล้วครับว่าใครจะชนะนะครับอุ้ยพี่อาร์มไปตั้ง4คะแนนแน่ โอ้ขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับที่โอ้ให้พี่อาร์มทั้ง4คะแนนเนี่ย ขอบคุณจริงๆนะครับแต่ทุกคนก็เก่งกันนะครับทุกคนเก่งเหมือนกันหมดเลยนะครับ เอาละครับมาถึงโจทย์ถัดมานะครับก็เป็นโจทย์การวาดรูปปลาฉลามนั่นเองปลาฉลามนี่เป็นปลาที่ดุร้ายมากนะครับก็จะกินปลาเล็กปลาน้อยนะครับในท้องทะเลนี่เขานี่คือเจ้าแห่งท้องทะเลเลยเดี๋ยวพี่อาร์มขอ ดีไซน์ก่อนนะครับว่าจะวาดยังไงดีนะครับสำหรับเจ้าปลาฉลามเนี่ย ไอปลาฉลามเนี่ยนะ จะต้องหัวเรียวๆใช่ไหมโอเคงั้นมาแบบนี้เลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่มีหางนิดหน่อยนะครับโอเคเสร็จแล้วก็ตรงหางคอดๆนิดนึงแล้วก็วาดไปให้หน้าแหลมๆหน่อยนี่แน่นี่แหละปลาฉลามของพี่อาร์มนะครับเอ๊ะทำไมมันดูเหมือนปลาทูอย่างนี้ไม่รู้นะ โอเคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วาดผิดวาดผิดแหมจะวาดเป็นฟันนะครับแต่ทำไมแลไม่เหมือนฟันเลยนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่อาร์มค่อยๆคิดก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ พี่อาร์มน่าจะเริ่มต้นจากวาดตานะครับเดี๋ยวขอพี่อาร์มวาดตาก่อนละกัน ตาปลาฉลามขอดูดูหน่อยนี่แน่ นายจะต้องเป็นปลาฉลามที่ดุที่สุดในโลกนายจะต้องเป็นปลาสุดโหด โหดเลวดีเดี๋ยวก่อนนะ พี่อาร์มวาดไปวาดมามันกลายเป็นปลาบ้องแบวมากเลยนะครับ เอาเป็นว่านี่คือปลาฉลามแล้วกันนะครับถึงแม้จะดูบ้องแบวน่ารักนะครับก็เอาหน้า ปลาฉลามก็น่าจะ มีพันธุ์ที่น่ารักเหมือนกันน่าไม่เป็นไรหรอกนะครับโอเคทีนี้พี่อาร์มจะใส่ครีบนะครับใส่ครีบปลาฉลามโอ้ยดูดุขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ปลาฉลามจะต้องมีเหงือกนะครับในการหายใจนั่นเองปลาฉลามหายใจทางเหงือกนะครับพี่อาร์มก็จะใส่ให้2เหงือกไปเลยนี่แน่โอเคโอ้ยเริ่มดุขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มดุแล้วแล้วก็ปลาฉลามก็จะมีท้องนะครับนี่พี่อาร์มใส่ท้องปลาฉลาม โอเคลากมาลากมาต่ออ้าวเมาส์กดไม่ติดนะครับ ลากมาลากมานี่แน่นี่แน่ ก็ดูไม่ค่อยจะเป็นปลาฉลามที่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับกลายเป็นปลาฉลามน่ารักซะงั้นนะครับพี่อาร์มใส่สีก่อนนี่แน่ ปลาฉลามสีด้านบนจะต้องเข้มนะครับจะต้องเป็นสีเทาๆส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นสีอ่อนนะครับน่าดูขึ้นไหมล่ะ โอเคครับปลาฉลามตัวนี้เดี๋ยวพี่อาร์มใส่ครีบให้ชัดเจนนิดนึงนะครับนี่เป็นหางปลาฉลามนะครับโอเค เริ่มดูดีแล้วครับเริ่มดูดีแล้วทีนี้พี่อาร์มจะใส่น้ำนะครับนี่เป็นน้ำปลาฉลามว่ายอยู่ในน้ำทะเลน้ำทะเลแสนงามนี่สีครามสดใส เอาละครับพี่อาร์มจะวาดพื้นทะเลนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มขอลากหน่อยเอาละครับเดี๋ยวตรงนั้นไม่ติดนะครับเส้นไม่ติดเดี๋ยวพี่อาร์มระบายสีไม่ได้นะครับต้องให้เส้นติดกันนะครับอึ๊บนี่แน่เอาละเดี๋ยวพี่อาร์มใส่สีน้ำตาลละกันเป็นดินนะครับเป็นดินทรายในท้องทะเลนี่แน่เป็นยังไงล่ะ แล้วก็พี่อาร์มก็จะไม่ลืมที่จะใส่ก้อนหินนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มวาดก้อนหินก่อนเหมือนก้อนหินไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนสิ <laughs> ปะการังก้อนหินนะครับโอเคใส่สีให้นิดนึงให้สวยงามนะครับจะได้ดูออกว่าเป็นก้อนหินนี่แน่พี่อาร์มทำเสร็จแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวดูน้องๆรอบๆบ้างโอ้โหนั่นคือปลาฉลามสุดโหดแน่ๆเลยนะครับน่ากลัวมากนะครับ เอาละเราก็ มาดูก่อนว่าพี่อาร์มจะแต่งเติมส่วนไหนอีกนะครับ พี่อาร์มขอใส่ หางสีดำแล้วกันนะครับ จะได้แลแตกต่างนะครับไม่เหมือนปลาฉลามตัวอื่นนะครับผมโอเค เอาละครับทีนี้ก็มาดูกันว่าพี่อาร์มจะได้สักกี่คะแนนนะครับโอ้ยน้องเบียร์บีวาดปลาฉลามสุดโหดมานะครับพี่อาร์มให้ไปเลยครับพี่อาร์มชอบตัวโหดๆโอ้น้องๆให้พี่อาร์ม5คะแนนเลยโอ้ยขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับแต่น้องๆเนี่ยก็วาดได้สวยเหมือนกันนะครับ น้องลาวาไอริส512พี่อาร์มให้ไปเลยครับ1คะแนนนะครับ เป็นปลาฉลามสุดโหดตัวสีดำทะมึนมากนะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยดุร้ายมากๆเลยนะครับมา เอาละครับทีนี้ก็เป็นภาพชุดตัดสินแล้วนะครับเฮ้ยปลาฉลามตัวนี้เขมือบคนด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนน่ารักอ่ะ อุ้ยน้องๆให้พี่อาร์มตั้ง5คะแนนแน่ขอขอบคุณทุกน้องๆทุกท่านเลยนะครับน้องๆทุกคนเลยแต่ทุกคนเนี่ยก็วาดรูปได้สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับโอเคขอขอบคุณทุกคนนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับเกมจิตรกรพิกเซลที่พี่อาร์มนำมาเล่นให้ดูนะครับผมก็ถ้าน้องๆชอบใจยังไงก็อยากให้พี่อาร์มเล่นต่อเนี่ยก็รบกวนคอมเมนต์บอกพี่อาร์มไว้ข้างล่างนิดนึงนะครับพี่อาร์มจะได้รู้ว่าโอ้โหเกมนี้น้องๆชอบนะครับอยากให้พี่อาร์มเล่นต่อจังเลยนะครับโอเคสำหรับน้องๆท่านใดที่ชอบนะครับก็รบกวนน้องๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่อาร์มด้วยนะครับผมมีกำลังใจพี่อาร์มนะครับแล้ววันนี้นะครับพี่อาร์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ